สบายดีตอนแลงๆ เนาะ มื้อนี้สิพาไปเบิ่งพระธาตุสามปางเนาะ อยู่เมืองสุขุมา เดี๋ยว ก็บ่ทันเคยไปจักเทื่อ แต่ว่ามื้อนี้สิลองพาไปเบิ่งว่ามันสิเป็นจั่งใดเนาะ ตอนนี้ก็มาฮอดแล้วเนาะ แต่ว่าฝนตก พระธาตุสามปาง เมืองสุขุมา แขวงจำปาสัก ฝนตกแดด บ่ฮู้ว่าเพิ่นให้เข้าบ่ เพราะบ่เห็นมีคน แต่เพิ่นก็น่าสิให้เข้าอยู่นะ บรรยากาศภายใน เดี๋ยวสิพาย่างมาเบิ่ง มีรูปปั้นช้าง แล้วก็มีคนมากราบมาไหว้อยู่ ข้างในก็เป็นพระพุทธรูป คล้ายๆ กับปราสาทหินวัดภู แต่ว่าบ่ได้มีการแกะสลัก ด้านข้าง เดี๋ยวย่างเบิ่งเนาะ หญ้าหลาย อันนี้ก็เป็นครั้งทำอิดที่มา <laughs> บ่เคยมาคือกัน ตั้งอยู่บ้านธาตุสามปาง เมืองสุขุมา แขวงจำปาสักเนาะ เลยช่วงที่เพิ่นจัดงาน เพิ่นสิจัดงานช่วงก่อนหน้าฝนเนาะ หญ้า มีแต่หญ้ากับเครือขึ้น โอ้ เสียง นี่กะบ่ได้เข้าไปเนาะ เพราะว่าข้างในกะบ่ได้มีหยัง เบิ่งแค่รอบนอก ข้างหลังกะสิเป็นต้นตาลเนาะ ฝั่งนี้พังลงมาแล้ว แต่ว่าสองหลังนี่เหมือนยังสมบูรณ์อยู่ ประกาศห้ามท่านผู้หญิงเข้าไปในฮูธาตุเด็ดขาดเนาะ เขาบ่ให้ผู้หญิงเข้าเนาะ ข้างในกะสิเป็นพระพุทธรูป เพิ่นเอามาไว้ให้คนได้กราบไหว้ กะบ่มีหยังหลายเนาะ เดี๋ยวเฮากะสิได้เดินทางกลับแล้ว ไว้โอกาสหน้าพ้อกันใหม่